สำหรับท่านที่สนใจเติมเงินเกม Racing Master ผมขอแนะนำร้าน Top Up Gamer สามารถเติมได้โดยใช้เพียงแค่ UID ราคาถูกเติมไว ไม่มีการ refund บริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดให้บริการตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึงตี 2นะครับ สำหรับช่องทางการติดต่อเติมเงินดูได้ที่ใต้คลิปครับในส่วนของรายละเอียดคลิป สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้เกม Racing Master ผมจะแนะนำ รถ คลาสสีม่วงที่น่าใช้มากๆครับ ชื่อว่า Hyundai Veloster N รุ่น N เนี่ยมันจะเป็นรุ่น High Performance ของ Hyundai เขานะครับ คล้ายๆกับ BMW ที่เขาจะมี Class M M3 M5 อะไรพวกนั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของ Hyundai จะเป็น Class N รายละเอียดเบื้องต้นนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 2 ลิตร เทอร์โบชาร์จ กำลัง 275 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 353 นิวตัน ขับเคลื่อนล้อหน้าครับ สาเหตุที่แนะนำนะเป็นเพราะว่ามันจะมีอยู่หลาย เหตุการณ์แล้วก็หลายอีเวนท์ที่เขาจะบังคับให้เราใช้รถ คลาสนั้นๆ แบบจำกัดหรือแบบว่า ให้ใช้ได้แค่รอบเดียวนะคันนี้อาจจะใช้อีกทีต้องไปคันอื่นนะ เราก็เลยต้องจำเป็นจะต้องมีรถที่มันมีประสิทธิภาพสูงแล้วก็ แรงๆเร็วๆ ไว้หลายๆคันนะ อย่างผมเนี่ยตอนนี้ทีมสมรรถนะผมก็มีรถทองอยู่ 6 คัน แต่ว่า Porsche นะครับ Panamera เนี่ยผมไม่ถูกใจเลยอะไม่ชอบมันเลย ก็เลยพยายามหารถคันอื่น ซีซั่นที่ 1 เนี่ย รถขาวมันก็พอวิ่งได้ นะครับ แต่ว่าพอซีซั่น2แล้วเนี่ย หลายๆคนเขามีรถทองอัพ 25 แล้วบางทีก็ไป 1 ECU 2 ECU ละ เอารถขาวไปวิ่งเนี่ยยังไงก็สู้ไม่ได้นะครับ ก็เลยมาถูกใจตัวนี้นะครับ Veloster N ของ Hyundai เป็นรถที่ ควบคุมได้ดีมากครับ เลี้ยวดี รถเบา แล้ว drift ไม่ดีนะ drift ไม่ดี ความหมายของมันคือมันไม่ไหลไม่ลื่นครับ มันหนึบมากเลย แต่ข้อเสียของมันคือ มัน drift ได้ ไม่ดีนะครับ ดังนั้นในโค้งบางโค้งที่มันจำเป็นต้อง drift ยาวนะครับ พวกโค้งยูเทิร์นนะ แบบ drift ยาวทีเดียวแล้วพ้นเนี่ยรถคันนี้จะทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ต้องปรับวิธีขับเอานะครับ โดน RS7 1 ECU 25
We have to secure our lead. Keep it up and lead all the way. This pace will lead us to victory.
ขับได้ไม่ค่อยดีนะ แต่ไม่เป็นไร ได้ละ ก็จะประมาณนี้นะครับ รถคันนี้ แหมถ้าได้มาอัพจน ECU 5 ก็คงดีนะ งั้นก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ ถ้ายังไงฝากสปอนเซอร์ของผมด้วยนะครับ ร้าน Top Up Gamer เติมเกมนี้ได้นะ เกม Top Up ไอเกม Racing Master นะครับ งั้นก็ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมกัน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ